นี่จะเป็นปีของผม ผมจะเริ่มต้นลดน้ำหนัก ลบ Genshin Impact lock in Focus on my goal แล้วก็มีโควิด นี่จะเป็นปีของผม ผมจะตื่น6โมงเช้า อ่านหนังสือ อาบน้ำเย็น ฟัง CK ทุกเช้า แล้วก็พยายามลบ TikTok นี่จะเป็นปีของผมตี 4ผมจะลุกขึ้นมา ออกกำลังกาย เอาหน้าจุ่มน้ำแข็ง สาบานต่อพระเจ้าว่าผมจะลบ TikTok จริงๆ แต่ก็ไม่ ปีนี้ผมจะตื่นไม่ตั้งแต่เที่ยงคืน ผมจะสร้างแบรนด์ของตัวเอง วิ่ง 10 โลโดยไม่หายใจ ดึงข้อจนกว่าแรดผมจะฉีก เปิดโหมดเอาจริง ผมไม่ต้องการเพื่อน ไม่ต้องการสิ่งเร้า ผมจะเริ่มเอาจริงเอาจังกับชีวิต ผมได้ยินอะไรแบบนี้มาบ่อยมากเลย แต่คนส่วนใหญ่กลับทำไม่ค่อยสำเร็จกันสักที ตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยครับหลายคนน่าจะคุ้นชินกับคำศัพท์คำว่า lock in ซึ่งแปลเป็นไทยก็น่าจะเป็นเอาจริงเอาจัง ตั้งเป้าหมายกับชีวิตแล้วก็ทำให้มันสำเร็จ ที่ซึ่งนิยมใช้กันในเหล่ากลุ่ม Gen Z หรือว่าคนยุคใหม่ ซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับเป็นประโยชน์มากในเชิงกลยุทธ์เลย ต่อการรักษาบุคลากรที่มีคุณภาพ เพิ่ม productivity หรือว่าป้องกันสภาวะหมดไฟ ซึ่งแก่นแท้ของมันเนี่ยครับคือความเชื่อ ความเชื่อที่ว่าการทุ่มเททั้งแรงกาย ทั้งเวลาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเรา นั้นล้วนเป็นสิ่งที่ควรทำและก็คุ้มค่าที่จะลงทุน ใช่ครับ ทั้งหมดที่ผมพูดมานี้มันจะถูก ถ้าคุณทำมันได้จริงๆ คุณดูดิครับ ผมเชื่อว่ามีคนแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ทำได้ คนส่วนมากมักที่จะล้มเหลว แล้วก็ท้อแท้กับชีวิต หมดกำลังใจไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วก็อาจจะนำไปสู่สภาวะ burnout และท้ายที่สุดคุณก็จะกลับไปนั่งเล่นเกม นอนตีพุงไถ TikTok ไปวันๆนี่แหละครับชีวิต นี่เป็น cycle ที่ผมวาดขึ้นมาเองนะครับ ทุกคนครับแม่งมี motivation ตอนตี 2คือตอนที่คุณถ่ายคลิปไปเจอคลิปของคุณ CK ไม่ก็ใครสักคนหนึ่งที่ถ่ายรูปตัวเองกับเงิน ซื้อบ้านเป็นหลังถอยรถเป็นคัน จนคุณรู้สึกมีไฟ หรือว่าอยากที่จะทำอะไรสักอย่าง หยิบกระดาษขึ้นมา เขียนแผนการทุกอย่างก่อนที่คุณจะเป็นเศรษฐีในอีก 6 เดือนข้างหน้า ด้วยการ research 30 นาที คุณลบ TikTok วิดพื้นสักเล็กน้อยใช่ไหม <laughs> แล้วก็กลับไปนอน ตื่นเช้ามาคุณก็ขี้เกียจไม่ทำแล้ววนลูปเป็นวงเวียนแห่งความสิ้นหวัง มันเป็นความรู้สึกที่แย่มากๆเลยนะครับพูดตรงๆ คือคุณสัญญากับตัวเองไว้นานแล้วว่า คุณจะทำสิ่งนี้ให้ได้ สักที แต่คุณก็ทำมันไม่ได้ ผมเข้าใจนะ ผมเข้าใจทุกคน เพราะว่านี่มันคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่เจอ และแม่งโคตรปกติ มันปกติมากครับที่คุณจะล้มเหลว แต่ก็อย่าได้เสียใจไปนะครับ เพราะความล้มเหลวเพียงครั้งแรกเนี่ยครับไม่ได้ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ในการลงมือทำในครั้งที่สองนะครับ คุณว่าทำไมไอ้เหี้ยนั้นมันสอบได้ top ห้องอ่ะ เพราะพระเจ้าประทานพรสวรรค์ให้มันอ่ะ ไม่ครับ ปากแม่งบอกทำไม่ได้แต่คะแนนแม่งเสือก top เพราะอะไรล่ะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดียวกับคุณไง เขาขยันมากกว่า เขาทำสิ่งอื่นมากกว่าคุณ ไม่ได้เอาเวลา 10 ชั่วโมงไปไถ TikTok ไม่ได้เอาเวลา 10 ชั่วโมงไปนั่งทำคลิปโง่ๆแบบที่ผมทำ ความสำเร็จมักออกดอกออกผลกับคนที่มีวินัยอย่างสม่ำเสมอครับ นี่คือความจริง เรามาพูดถึง skill กันดีกว่าครับ ผมอยากยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ให้ทุกคนนึกภาพตาม สมมติเนี่ยครับผมมีแปลงผักอยู่แปลงหนึ่ง ผมเลือกที่จะหว่านเมล็ดพืชต่างชนิดลงไป ตรงนี้ปลูกแตงกวา ตรงนี้ปลูกมะเขือเทศ ตรงนี้ปลูกส้ม ผลลัพธ์คือคุณจะไม่ได้อะไรครับ นอกจากหญ้า เพราะพืชเหล่านี้นั้นเติบโตไม่ได้ พืชแต่ละชนิดนั้นเปรียบเหมือน skill ของเรา ที่ล้วนแล้วแต่ต้องการดินหรือว่าปุ๋ยที่มันต่างชนิดกัน ยิ่งถ้าคุณปลูก skill เยอะมากเท่าไหร่ คุณยิ่งไม่ได้อะไรกลับมานอกจากหญ้าครับ อย่าเข้าใจผมผิดนะครับ ผมไม่ได้บอกให้คุณเลิกทำอะไรใหม่ๆ ที่คุณไม่ถนัดนะครับ ผมแค่กำลังจะบอกว่าการที่คุณโฟกัสหลายอย่าง มันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดี เหมือนการจับปลาสองมือครับ มันจะไม่มีทักษะใดที่โดดเด่นขึ้นมาเลย คุณจะเหมือนเป็ดที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่าง ในมุมมองของผมแล้วเนี่ยครับ การเลือกเรียนมหาลัยตอนอายุ 18 นะครับ เป็นค่านิยมที่อาจใช้ไม่ได้แล้วในยุคนี้ครับ เพราะโลกใบนี้เนี่ยครับเปลี่ยนแปลงไปเร็วเกินกว่าที่เราจะคิดได้มาก แล้วถ้าเด็ก 18 คนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าตนเองนั้นเก่งอะไร หรือว่าถนัดอะไรต้องเลือกในสิ่งที่เขาจะทำไปตลอดทั้ง 40 ปีหลังจากนี้ ผมว่านี่คือความล้มเหลวของระบบการศึกษา ถ้าเด็กคนนั้นเลือกในสิ่งที่ตนเองไม่ได้ชอบ หรือว่าเลือกเพราะว่าพ่อแม่อยากให้เรียน หรือว่าเลือกเพราะว่ากลัวการดูถูกจากสังคม คุณว่าเด็กคนนี้จะมีความสุขในการเรียนศาสตร์นั้นไหมล่ะครับ และใช่ครับ มีเด็กอีกมากมายที่สามารถเรียนได้ในคณะที่ตนเลือก แต่นั่นไม่ได้แปลว่าเขาชอบมัน หรือว่ามีความสุขกับมัน อย่างเช่นผม ผมเรียนได้ใช่ ผมทำข้อสอบได้ดี ใช่ แต่นั่นก็แค่นั้นนะครับ ผมไม่สามารถตอบตนเองว่าผมชอบสิ่งนี้ที่ผมเรียนขนาดนั้นจริงไหม นี่คือความท้าทายของเด็กยุคนี้ที่ต้องเผชิญหน้ากับโลกอันโหดร้ายใบนี้ครับ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามจะสื่อสารมันออกมาโดยตลอด ถ้าเรากลับมาที่คำถามแรกของเรา แล้วทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำอะไรไม่เคยสำเร็จเลยล่ะ อย่างแรกที่หลายคนเข้าใจผิดนะครับ คือความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดจากความอ่อนแอหรือว่าความไม่ตั้งใจ แต่เกิดมาจากหลายปัจจัยมากครับ อย่างแรกคือการขาด why ที่ทรงพลัง สมองของเราเนี่ยครับจะขับเคลื่อนอย่างเต็มกำลัง ก็ต่อเมื่อมันจำเป็นต้องทำ ไม่ใช่แค่อยากได้ เช่นคุณกำลังหนีตายจากหมีตัวหนึ่งที่พยายามตะปบคุณ สมองคุณก็จะพยายามหาวิธีการทุกอย่างให้คุณรอดจากสถานการณ์นี้ แต่มองกลับกันทุกวันนี้เนี่ยครับเป้าหมายที่อยู่ตรงหน้าของเรานั้น ล้วนไม่เร่งรีบ ไม่สำคัญ จนสมองเนี่ยครับเลือกทำสิ่งที่ง่ายกว่า เบาสมองกว่า สบายกว่า ไม่งั้นคุณจะปั่นงานคืนสุดท้ายก่อนส่งทำไม ทั้งที่จารย์ไม่ให้มาทั้งเดือน ประเด็นถัดมาคือความสมาธิสั้น ในยุคที่ทุกอย่างนั้นรวดเร็วไปหมด ทั้งอินเทอร์เน็ต ข้อมูล ข่าวสาร หรือแม้แต่คลิปที่คุณดูอยู่ตอนนี้ก็ตาม ทำให้เรานั้นมักคุ้นชินกับการได้รับโดปามีนอย่างรวดเร็ว จนไม่สามารถทนกับอะไรนานๆได้ ไม่ได้เหมือนกับการออกกำลังกายที่กว่าจะได้รับสารแห่งความสุขนั้นก็ตั้ง 30 นาที เป็นอย่างน้อย ทำให้อะไรที่คุณไม่ได้เห็นผลลัพธ์ในสัปดาห์แรก คุณมักที่จะล้มเลิกไปก่อนเสมอ อย่างถัดมานะครับคือแรงกดดันจากภายนอก หลายคนเนี่ยครับมักที่จะแคร์สายตาของคนอื่น ว่าจะมองมาที่เรายังไง ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลให้เราอยากที่จะอวดชาวบ้าน โพสต์ Facebook โพสต์ Story ว่าช่วงนี้ไปเที่ยวที่ไหนสนใจอะไร เริ่มออกกำลังกายแล้วนะ เริ่มลงทุนแล้วนะ แต่แท้จริงแล้วสิ่งนี้อาจไม่ได้มีประโยชน์ต่อชีวิตคุณเลย คุณแค่ boost ego ของตัวเอง บอกกับคนอื่นว่าคุณนั้น happy กับตัวเองมากแค่ไหน แต่แท้จริงแล้วคุณก็อาจจะแค่คนที่ล้มเหลวคนหนึ่ง แล้วก็ประเด็นสุดท้าย คือเราถูกเลี้ยงด้วยภาพของความสำเร็จจากในซีรีส์หรือว่าในหนัง การที่คุณได้เห็นแรงบันดาลใจที่เปลี่ยน mindset คุณใน 3 นาที แล้วคุณก็มีไฟ แต่ความจริงแล้วคลิปเหล่านี้ไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย ไม่ได้ทำให้งานของคุณหรือว่าไอเดียธุรกิจของคุณมันสำเร็จ แต่ความล้มเหลวและประสบการณ์ต่างหาก ที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในงานหรือว่าศาสตร์นั้นๆ แต่อย่างน้อยคลิปเหล่านี้มันก็ทำให้คุณรู้สึกสะดุ้ง แล้วก็เริ่มต้นทำอะไรสักอย่าง แบบที่ซีรีส์อย่าง Mad Unicorn ทำได้
ผมไม่มีตังค์สักบาทจะไปตั้งแถวใหม่อย่างเฮียได้ไงอะ เงินอยู่ในอากาศคุณคว้ามันได้หรือเปล่าต่างหาก
You are the youngest person ever.
ผมไม่รู้ครับว่างานชิ้นนี้เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่านี่ก็เป็นเหมือนอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญสำหรับช่องของผมเหมือนกัน ในการที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างออกไป ผมรู้สึกว่าเนื้อหาหนังที่ผมทำมันค่อนข้างที่จะจำเจแบบหนังแต่ละเรื่องที่ผมดูหรือว่าที่พวกคุณแนะนำมาให้ดูเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจพอที่จะพูดถึงได้ขนาดนั้น จนผมคิดแล้วคิดอีกว่า ผมน่าจะลองทำอะไรใหม่ๆ เช่นการพูดถึงประเด็นทางสังคม หรือว่าการนำเสนอแบบใหม่ ซึ่งผมเชื่อใน skill การตัดต่อของตัวผมเองว่าผมจะสามารถทำให้คลิปนี้เนี่ยมันออกมาสนุก แบบเดียวกับการที่คุณได้ดูหนังสักเรื่องแล้วก็ได้ข้อคิดไปกับมัน อีกอย่างหนึ่งคือพวกงานวิเคราะห์หนังของผมมันค่อนข้างที่จะ จริงจังและดูเครียด ไปหน่อยในช่วงหลัง ทั้งที่ปณิธานของผมในช่วงแรกคือ ผมจะทำอะไรก็ทำ ผมอยากที่จะทำคลิปแนวไหนผมก็ทำ แต่แค่มีคนดู ผมก็น่าจะดีใจแล้ว แต่มันกลับตรงกันข้ามกันเลย ผมไปโฟกัสกับเงินกับรายได้ มากกว่าจะเป็นพวกคุณเหล่าคนดู ซึ่งผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นเลย ใดๆคือผมอยากรู้เหมือนกันว่าพวกคุณ ชอบคลิปแนวนี้ไหมอะ หรือว่ามีประเด็นไหนที่น่าสนใจ อยากให้ผมหยิบขึ้นมาพูดไหม เอ้ย มันน่าจะมีอะไรสนุกๆที่ผมพอจะทำได้บ้าง หลังจากนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ